ชื่อใหม่ไฮไลกว่าเดิม
ดั้มซิ่งดินระเบิด
นี่ดูลิงเกาะรถร้อยห้าเราแล้ว
อย่างเงียบ
วันนี้มาดูทีมงานเสี่ยสุนค่ะ นี่ อยากมาดูผลงานที่เสี่ยดมมาหยอด สวยสวยค่ะ สวย ที่ย่องว่าบ่สวยกระจักจังแดงเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยย้อนแสงหน่อยนะคะ กะคืออยู่เด้ค่ะ พี่น้องหน้าหยอด ล้มค่ะล้ม ขนาดว่าหยอดนะนี่ทำไมมันหนาจับ <laughs> ขนาดว่าจานห่างแล้วนะคะนี่ ของตาสุนเนี่ยจะเป็นจานถี่หรือเปล่า ของเสี่ยสุนนี่ นี่ค่ะ แปลงนี้ นาหยอดนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ของใครยังเขียวๆอยู่เลย สอกงศูนย์ คันนี้ซื้อมาปีที่แล้วค่ะ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า ส่งงวดปีละสามแสนนะคะตาสุนเอางวดละสามแสนปีละสามแสน อ่ะฝั่งนี้ของใครตาสุน
ไหน
นี่
ของผมหมดแหละ
เขียวๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ฮะ
ฮะ
ไอ้ปุ๋ยอะไรนาลอกไอ้ตรงนี้มันลอกมันเลยไม่สดชื่น
โอ้ก็ อันนี้ขยอนตาดมบ่
อุ้ย
หรือหวาน
ลาวลาว
เล่า
เออ
หวาน
ลาวมาจากแถวนนเจริญ
บ่โอ้
<laughs>
ก็ว่าอยู่เขาก็เป็นยังสิเหยาะอันหลอกไว้เลยนะ
ลอกไอ้ตรงนี้ลอก
โอ้ก็ว่าอยู่ค่ะ
ตรงนี้บ่ได้ลอก ไอ้ตรงลอกมันก็เป็น ไอะไรยอมยอม
ย่อมย่อม
อืม
เอาขี้ไก่มาใส่
นั่นแหละนี่จะเดี๋ยวจะจะซื้อไอ้เครื่องเครื่องโรย
เครื่องสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
หนูซื้อมาอยู่สี่หมื่นห้า
ซื้อแล้วนี่
หนูซื้อหลายไปแล้วหนูก็โรยของหนูอยู่
เนี่ยยืมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวจะยืมของโซโร ใส่ซีเจ็ดได้
ไม่จ้างนี่จ้างหนูก็ได้
ฮะ ไม่ต้องจ้างยืม
ไม่ต้องจ้างยืมจะนับนะ
ฮะ
เอามาเป็นพ่วงเลยนี่
ฮะ
เอามาเป็นพ่วงเลยนี่
นั่นแหละ จะเอามา
ใส่ทั่วเลยรับรองสวย
เอารถเนี่ยเนี่ยรถเราเนี่ยไปขนเนี่ยรถเรานี่แหละ
อืม
แล้วแล้วมันมันโรยไปแบบเสมอเหมือนเราหว่านเลยนะ ไปซื้ออยู่ไหน
จำไม่ได้แล้วตาดมไปซื้อมา ซื้อมาหลายปีแล้ว
นี่ ใครดีมีใครจ้างไหม
นี่เขาโรยไอ้นั่นกากอ้อยอะ
แล้วแล้ว เขาไรเท่าไหร่
เมาเป็นกองเป็นสิบล้ออะ
เท่าไหร่
แล้วแต่จะคุยกัน
นี่ ไม่ใช่งาไอ้ข้าวมันจะท่วมหัวเลยบอก
ขี้ไก่นะ
เออ
มันก็งามอยู่
งามเลย
แต่ของหนูปปีที่แล้วข้าวตาย <laughs> ปีนี้นะเพราะว่ามันแรงไง
อ๋อ
หนูใส่แล้วก็ปลูกมันนะ
โรย โรยเยอะมั้ง
พ่วงหนึ่งอะ
เว้ยโรย
นาแค่สิบไร่
โรยน้อยๆก็ไม่ให้โรยเยอะหรอก
หนูอยากงามจัดไงก็เลย ตรงตรงที่เรากองไว้อะ
โอ้ยตรงกองเคลียร์เลยเราอย่าไปกองนู่นกองข้างบน
มันเค็มเกินค่ะ
ไอ้ตรงปลูกมันเหมือนกันไปกองก็เสร็จเลย
อืม อะคริสพี่ซื้อถั่วมาฝาก
กินป่ะ
ไปเก็บเอาของเขามาเออ
นี่คิดจ๋ากินมา เนี่ยอุตส่าห์ว่าจะมานั่งแกล้มรออย่างคือ
อืม
รถเอสเดนก่อน
อุบิเหตุมันนะวัยรุ่นวัยรุ่นสับสูงอุบิเหตุวะ
เนี่ยคนซื้อฟางนี่มีฟางขายไหมนี่มารอซื้อฟางเนี่ย
เอางวดสามแสนนี่กี่ปี
ฮะ
คันนี้
อันนี้ จะเข้าสามปีนี่แหละ
สามไม่
ฮะ
งวดมันอะกี่ปีส่งกี่ปี
งวดงวดสี่ปีปีละห้าแสน
สี่ปี ปีละห้าแสน
สองล้านกลัวกลัว
ปีห้าแสนเลยนะ
เออ
นึกว่าสามแสน
ห้าแสน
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 ปีละห้าแสนเลย
อืม
หาเงินยังไงทันปีห้าแสน
ฮะ
เฉพาะเฉพาะมันเกี่ยวมันได้ไหม
เพราะมันไม่ได้ดอก
ไม่ได้ แล้วหาเสริมเนาะ
นั่นแหละ
ทำใครยุทำนาเยอะ
พอดีเราทำหลายทางอยู่
หลายอาชีพค่ะ
หลายอาชีพ
ขนาดว่าเสียคริสได้งานเยอะนั่นนี่เนาะก็เก็บตั้งแต่กขอเยอะ
อืม ก็คิดดูว่ามันอะไร พันไร่พันไร่มันก็ห้าแสนห้า
อืม
ห้าแสนห้าห้าแสนห้า
หักน้ำมันไปเท่าไหร่
หักค่าน้ำมัน มันก็ยังไม่ได้ต้องต้องเกี่ยวให้ได้ถึงพันห้าร้อยไร่
มันเห็นแต่ตัวเลขสำคัญน่ะ
เออมันถึงจะได้ค่างวดมันราคาห้าแสน
อีกอย่างเราเก็บเงินไม่ได้เป๊ะหรอก
อืม
ค่ะ
อันนี้อันนี้มันก็เริ่มจุกจิกแล้วนะนี่เริ่มโซ่
สามปีเออเริ่มสามปีแล้ว
โซ่เริ่มมาแล้วเดี๋ยวปีหน้าคอเริ่มรั่ว
เขาปูเลตอ่ะ
มันเลดข้างหนึ่งมันฉลาดมันปูข้างหนึ่งแล้วก็ มาให้เราซื้อข้างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตู้ตู้บนมันก็จะเริ่มรั่ว
อืม
แล้วก็สกรู สกรูก็ต้องเริ่มเปลี่ยน มันมีอายุการใช้งานของมันคือหมดงวดปุ๊บมันก็จะเริ่มซ่อม
ก็เหมือนกันแหละไม่ว่าจะคันไหนรถใหม่รถเก่าค่ะ
อ่าก็ ผมใช้หกสิบมาผมรู้อยู่
มันก็เหมือนรถรถดำเราแหละ
อ่า
พอส่งงวดปุ๊บเอาแล้ว
แล้วไอ้ไอ้รถดำบ้านกวดของใครยังเอี่ยวไอ้สีเหลืองอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ปิดการขายไปแล้วที่เสียตินเขาปิดการขายอ่ะ
สีเหลืองก็มีสองคัน คันออกคันใหม่กับคันนั้นเด้เท่าเท่าแก่ขายผักหรือเปล่า
ของตาเนตนะ
ของตาเนตแกขายเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคันอีกบ่
ล็อกกี้
อ๋อล็อกกี้
ล็อกกี้สีเหลืองอ่ะอยู่บ้านกรวด
ไม่เคยเห็นนะสีเหลือง
เออ
ก็เห็นบ่อยแต่ของตาเนตแหละ
มันจะไปซื้อมาไว้บ้านกรวดหรือเปล่า ลงก็ไม่ได้
กับทีมงานครับแวะมาเยี่ยมมาเยียน ช่างเอี่ยวกุลั่นทุ่ง จีจ๋า
อู้ทำไมอันนี้สวย
รอรอก็มาฮะไม่ได้ลอก
อันนี้ไม่ได้ลอกเนาะ อันนี้ไม่ได้ลอก จังสวยน่ะ อันนี้
อาทิตย์จับข้างเอวโยนโคลนหน่อยเอาช็อตเด็ดไหม
เกี่ยวแต่บิ้งนี้บ่ เกี่ยวแต่ฝั่งนี้บ่ ฝั่งนี้ยังไม่เกี่ยวบ่ตาสุน
ฮะ
มันเขียวอยู่นี่
เกี่ยวโลด
เกี่ยวรถจัดกับจัดตัวเนาะ
ไม่มีเวลาแล้ว
ว่ามันเขาเห่าดอก
บ่มีเวลา
นะผมผมจะเกี่ยวยังไงก็ได้ใช่ไหมเออ
เมื่อกี้ให้ใครให้ที่เที่ยวลงไปแล้วนะ
เอ้ยคันนู้น จมเอาขึ้นมาปั๊มเสียเลย
ท่านไหน
ของพี่บ้านบาท
ไปลองดู
เออที่ไป
ไอเกษตรพัฒนา
เมื่อวานหรือวันก่อน
เสียสามวันแล้วนี่ กำเลย
ปั๊มบ่
เออ
อืม
มันจม
ปั๊ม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 ที่นี่มีแต่ปั๊มปั๊มปั๊ม
เมื่อคืนพี่ก็เปลี่ยนลูกปืนตู้โอ้ยางยับถอดยากมาก
นี่
ดูมันเข้าโดนัทรั่วเหมือนกัน
แต่ตัวนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนที่เปลี่ยนเมื่อคืนสิบปีนะแต่ซื้อรถมาไม่เคยเปลี่ยน
<laughs> นี่ อ่ะเดี๋ยวเสียทิศจะบรรเลงเพลงชอย
ไม่รู้วิธีถอดและถอดยาก ลูกปืนตู้กับลูกปืนตู้นวดกับลูกปืนอ่าธรรมดาภายนอกนี่มันถอดไม่เหมือนกันนะคะ บางคนว่าใช้ตัวดูดแม่ ก็หูอยู่พี่น้องว่าใส่ตัวดูดก็มีรถมากก็หลายปีแล้วก็หูอยู่ว่าต้องใส่ตัวดูดตัวดูดก็มีค่ะ
ดูก่อน
แต่ว่าลูกปืนตู้นี่มันถอดไม่เหมือนกันนะคะ
ใช้ผ้าอะไรครับ
สายพานหัวเกี่ยว
บางคนว่าเออ เอาแก๊สตัดโอ้ย มันก็ตัดนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเราจะใส่ยังไงได้เนาะถ้า ถ้าคนดูจริงมันจะรู้
คลิปมันยังไม่ได้รับเดินเกียร์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นละ ยังไม่ได้รับน็อต
สายสายพานคอมบ่
ฮะ อะไรยัง
ผ้าอะไร
สายพานคอม คอมเอบ่อีทอีทนี่
บัว
หรืออะไรเขียนยัง
สายพานคอมมั้ง
หนูก็ว่าสายพานคอมเลยนะ นั่น นั่งสองคนได้ไหม
เอ๊ะ นักธุรกิจใหญ่ได้นั่งข้างหลัง
อ่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะแล้วมาเยี่ยมชมผลงานเสี่ยดมนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ